นัตถิปัญญาสมาอาภาแปลว่า แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี อาทิตย์จันทร์ส่องแสงแจ้งกระจ่าง ส่องสว่างรุ่งเรืองเฟื่องเวหา มิอาจเปรียบเทียบทันเท่าปัญญา สว่างกว่าสุริยันดวงจันทร์เพ็ญ แสงอัคคีหมื่นพันจันทร์อาทิตย์ ถ้าถูกปิดบังป้องมองไม่เห็น แต่ปัญญาใครปิดไม่มิดเม้น มองแลเห็นลอดล่าแลฟ้าดิน สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วกับช่องเหรียญดีพิธีเด็ดนะครับผม EP นี้จะพามาชมนะครับเหรียญ9สังฆราช9รัชกาลนะครับผม วัดสุวรรณภูมินะครับผม จัดสร้างโดยนะครับพระเทพพุทธาจารย์ครับเจ้าคุณเปื้องนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อเปื้องนะครับวัดสุวรรณภูมิตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับผม วัตถุประสงค์นะครับ ของการจัดสร้างนะครับ ก็คือเพื่อแจกเป็นที่ระลึกแก่ผู้สมทบทุนสร้างสุวรรณภูมิวิทยาลัยนะครับผมหรือว่าโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับผม พิธีพุทธาภิเษกนะครับโดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นนะครับก็จะมีนะครับ สมเด็จพระสังฆราชป๋านะครับวัดพระเชตุพนนะครับหลวงพ่อเปื้องวัดสุวรรณภูมิ หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อแต้มวัดพาลอย หลวงพ่อถินวัดป่าเลไล หลวงพ่อสมวัดดอนบุพาราม หลวงปู่โพวัด พระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ เหรียญ9สังฆราช9รัชกาลนะครับถือเป็นวัตถุมงคลนะครับรุ่นที่3นะครับก็คือนะครับเหรียญ9หน้า9หลังนะครับผม สร้างแล้วก็นะครับพุทธาภิเษกในราวปีพ.ศ. 2510 นะครับผม มาชมด้วยกันนะครับพี่ๆครับผม สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีประสบการณ์นะครับผมเรื่องแคล้วคลาดคงกระพันด้วยนะครับผมนะครับนี่ ด้านหน้าจะเป็นนะครับพระสังฆราชนะครับ9รูปนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนะครับ9รัชกาลนะครับ ห่วงแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ตรงกลางเขียนว่า9พระสังฆราชนะครับ สุวรรณภูมิวิทยาลัยนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ดูความมีชีวิตของเหรียญนะครับ เกิดจากการแกะบล็อกสดสวยๆนะครับนี่นะครับ เม็ดตาอย่างนี้เป็นเม็ดเลยนะครับผมนะครับ เส้นเชื่อมเส้นกระแสวิ่งทั่วเหรียญนะครับ นี่นะครับเม็ดตาเป็นเม็ดอย่างนี้เลย เส้นสายฝนผ่าลงมาเห็น หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ด้านหลังแบบนี้นะหัวห่วงนะครับแบบนี้พื้นเหรียญก็จะมีเส้นสายฝนผ่า ให้เห็นนะครับ เก้าราชการนะครับ ดูที่นะครับผมนี่ชาวช้างนะครับจะกายกันให้เห็นนะครับ พับผ่านกันให้เห็นนะครับนี่นะครับ อย่างนี้นะครับผม เหรียญที่เกิดจากการแกะบล็อกสดนะครับผม ดูชอช้างนะครับกายกันให้เห็นนะครับเรียกว่าองศายันหรือว่านะครับรอยต่อยันนะครับผม ดูเม็ดตานะครับของแต่ละราชการนะครับ เป็นเม็ดอย่างนี้นะครับในเหรียญนะครับแท้ที่ นะครับ ในราวๆปีหนึ่งกว่านะครับ พื้นเหรียญนะครับ ความเก่าของโลหะนะครับ สามารถไว้เป็นเหรียญไว้เปรียบเทียบกับเหรียญ ดังๆหลายๆเหรียญได้นะครับ นี่นะครับ ประสบการณ์นะครับมี คนนับแคล้วคลาดนะครับ ปลอดภัยนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะครับมากมายนะครับ ดูขอบข้างนะครับรอยตัดนะครับ แบบนี้นะครับผม ดูปีหนึ่งกว่านะครับ ครับดูนะครับนี่นะครับ เหรียญแกะได้สวยงามนะครับ ข้าวพระสังฆราช ดูตัวยันนะครับผม กายกันให้เห็นนะครับ นี่นะครับรอยต่อยันนะครับ นี่นะครับ การต่อการกายของตัวยันให้เราเห็นนะครับในยันแท้ นะครับ นี่ครับ นะครับ สำหรับเกจิที่ร่วมปลุกเสกอีกท่านที่ผมชอบมากก็คือนะครับหลวงพ่อแต้มนะครับชอบมากนะ เก่งมากนะ หลวงพ่อแต้มวัดพระลอยนะครับ รอยตัดนะครับผม ในยุคนั้นนะครับนี่นะครับ ถือเป็นเหรียญดีพิธีเด่นอีกเหรียญนะครับผมราคาเช่าหาก็ยังไม่แพงนะครับ สามารถเก็บสะสมได้นะครับผมนะครับ โอเคนะครับพี่ๆครับฝากติดตามด้วยผมไว้พีต่อไปช่องเหรียญดีพิธีเด่นจะพาชมเกจิท่านไหนนะครับ สำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม